ยังคงอยู่กันที่เรื่องของรถใช้น้ำนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงการถึงเรื่องความพึงพอใจของคนที่มาใช้บริการรถใช้น้ำนะคะ ว่ามีความพึงพอใจหรือว่ามีข้อคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์อนุสรณ์นะคะ ซึ่งเป็น ลูกค้าของที่นี่ค่ะ เข้ามารับบริการกับรถใช้น้ำแล้วก็ได้ทดลองใช้แล้วนะคะ มาดูกันว่าจะมีความพึงพอใจหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องรถใช้น้ำที่มาเข้ารับบริการที่นี่อะค่ะ
ครับก็ผมเริ่มติดตั้งเมื่อปลายปี ห้าสองนะครับรถใช้น้ำตอนแรกก็ศึกษาข้อมูลก่อน หลังจากที่ได้ศึกษาข้อมูลเป็นนานนับเดือนเลยนะครับก็มีความมั่นใจ เพิ่มขึ้นก็เลยมาติดตั้งโดยติดตั้งในรุ่นรุ่นไดเซลห้านะครับไดเซลห้าก็ พบว่าหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นอัตราเร่ง ยังคง มีกำลังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตัวท่อไอเสียสะอาดขึ้นนะครับโดยจากการไปตรวจสอบสภาพกับเครื่องตรวจสอบสภาพแล้วเขม่าเนี่ยลดลง ส่วนการประหยัดนี่หลังจากที่คำนวณระยะทางต่อการใช้น้ำมันแล้วก็พบว่าประหยัดขึ้นเป็น สิบสี่กิโลต่อลิตรนะครับจากเดิมที่เคยขับได้แค่สิบเอ็ดกิโลต่อลิตรครับ
และในความรู้สึกอะคะข้อแตกต่างระหว่างการใช้น้ำร่วมเนี่ยเป็นพลังงานร่วมกับการใช้น้ำมันโดยตรง มีข้อแตกต่างกันยังไงคะสำหรับผู้ที่ขับขี่โดยตรง
ครับก็คืออัตราเร่งดูที่อัตราเร่งอัตราเร่งของการใช้ไฮโดรเจนที่มาจากการแปรสภาพน้ำนะครับ พบว่ายังมันการออกตัวเนี่ยดี การออกตัวดีแล้วก็ผมเคยขับรถขึ้นภูเขาไปเพชรบูรณ์แล้วนะครับ อัตราเร่งหรือกำลังเนี่ยดีกว่าก่อนใช้ หรือก่อนติดตั้งระบบไฮโดรเจนครับ ครับ
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมีแนวคิดว่าจะเอารถของเราเนี่ยที่เคยเติมน้ำมันอยู่มาใช้เป็นพลังงานร่วมแบบรถใช้น้ำแบบนี้ล่ะคะ
ครับคือจากการที่ศึกษามาก่อนที่จะติดตั้งนะครับปกติเนี่ยการเผาไหม้ของน้ำมันเนี่ยมันไม่สมบูรณ์หรอกยิ่งรถยิ่งเก่าแล้วเนี่ยก็จะยิ่งอะไรประสิทธิภาพก็จะเสื่อมลงใช่ไหมครับ หลังจาก ที่ได้ศึกษาเนี่ยไฮโดรเจนเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงตัวหนึ่งจริงๆแล้ว มันสามารถจุดไฟติดได้เมื่อนำมาผสมกับ น้ำมันนะครับการเผาไหม้ก็น่าจะสมบูรณ์และหลังจากทดลองติดตั้งแล้วก็พบว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึง น่าจะใช้ระบบที่ อันใหม่เนี้ยระบบการการแปรไฮโดรเจนจากน้ำเนี่ยมาช่วยในการเผาไหม้ ครับ
ที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นตลอดเวลาผันผวนตลอดเวลาแบบนี้นะคะพลังงานร่วมรถใช้น้ำนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่นะคะซึ่งก็มีเสียงยืนยันจากผู้ใช้จริงผู้ประกอบการ